เออ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เอ้าวันนี้โอ้โห โอ้นี่มีไลฟ์สดอะไรใช่ไหมไลฟ์เตอร์ทั้งหมดดี
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เอามาเอาสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
ขอบคุณมากคุณเล็กก็รับได้เลย
จ๋าไปเอาเดี๋ยวเสื้อมาให้ตั้ม
ให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
หน่อยวันนี้ปีใหม่
สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
จ๋าไปเอาเสื้อแก้วให้ตั้ม
นะ พี่จ๋านะพี่จ๋านะ
โอ้ขอบคุณค่ะอะไรคะเนี่ย
ฮะ
ไปนั่งให้เรา
ไข่เป็ด
โอ้ขอบคุณค่ะนุ่ยหินตกใจหมดเลย
ใครเป็น เอาอาหารให้พี่ไปคู่หนึ่ง
ที่
ไปเอา
เออเอาจริงไหมเนี่ย
ที่อะ
อาหารไปเลี้ยงไหมสักคู่หนึ่ง
เอาหมาไป
เออ
อาหารไปเลี้ยงสักคู่หนึ่งไหม
ไอ้นั่นมันยังจิกกันตายอ่ะ
เอาของขวัญ
ไม่เอาไปคู่หนึ่งเลยพี่
อย่าหันหลังให้กล้องค่ะ
เอาของขวัญ ไปแทนเป็นฐานนะ
เป็นอัน
ห่านคู่หนึ่ง
คู่ละ 5,000
เอางั้นเลย
สีขาวๆสวยเลย
ที่นั่นเพิ่งตายไป
เอาคนนี้ผ่านเหรอหรือยังไง
เอาทำไมตายอ่ะ
ไอ้เฮ่เล่นไปสอง
เอา
โอ้ยไม่ได้
ตัว
หมดกัน
มันคงไม่แข็งแรงเลย
ต้องมีกรงให้มันพี่
นี่ทำกรงไอ้มันไอ้นั่นมันตายไปแล้ว
อะไรอ่ะ
เฮ่
โอ้โห
ไม่คุณรู้ว่าจะกำจัดเทพไง
ทำไมโหดอ่ะ
คุณต้องตะข่ายปลาเนี่ย ไปดักไว้ข้างล่างรอบใต้ถุนมัน
โอ้ยนั่นก่อสร้างเล่นไปแล้ว
เหรอกินแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
ไปเอาเสื้อมาหลบเสื้อ Camp Safari มาสองตัวฝากให้พี่ตัว
นี่ประชุมอยู่วะนี่
สีขาวลูก
ตรุษจีน
เอา XL XL กับ L
นี่ตรุษจีนแล้วเหรอเนี่ย
L นี่ผม L นะ
เฮ้ยตัวใหญ่ XL
นี่ L นี่ใส่ L นี่
โอ้โหจะปิ้งแห้งกล้าใส่
วันนี้ลูก
โอเค
XL L